ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของอ้วนน้อย วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด หก กับ เก้า ฟัน หกเก้า เจาะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เก้าสี่ เก้าห้า และ เก้าแปด ชุดสามตัว หก ศูนย์ เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อยบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ